สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามนาดานะคะ คลิปนี้นาดาก็จะมาพูดเรื่อง ถ้าเราอยากเดินสายฝอจะต้องทำยังไงนะคะ นาดาก็จะแนะนำนะคะว่า เราจะหาทางเว็บไซต์ก็ได้ค่ะ แต่เราต้องดูให้ดีนะคะ เผื่อเราไปเจอพวกสแกมเมอร์อะไรพวกนี้นะคะ บางคนเขาก็เจอกันในเว็บไซต์นะคะ มันแล้วแต่ดวงของเราค่ะ มันก็มีทั้งคนดีไม่ดีนะคะพี่น้อง ถ้าเราเจอกันแล้ว นั่นกันแล้ว เจอกันแล้วรู้จักกันแล้ว เขาจะรับเราได้ไหม เราจะรับเขาได้ไหม อันนี้เราก็ต้องมาศึกษากันเองนะคะ ไอ้เรื่องที่ว่าจะให้คนนู้นคนนี้หาให้นะคะ มันไม่ได้ค่ะพี่น้อง อันนี้มันไม่ใช่สิ่งของนะคะ อันนี้คนอยู่ด้วยกันนะคะ คนอยู่ด้วยกันตลอดชีวิต หรือว่าจะอยู่กันกี่ปีก็ช่างนะคะ ถ้าเราหาเอง เลือกเอง มันจะดีที่สุดเลยค่ะ ดีกว่าคนอื่นหามาให้อะไรแบบนี้นะคะ ถ้าเราหาเอง ถ้าเราไม่พอใจเราก็ไม่เอานะคะ แต่ขอบอกคำหนึ่งนะคะว่าเราไม่ต้องไปให้ค่าฝอค่ะ ไม่ต้องไปให้ค่าเขานะคะ เราต้องให้ค่าตัวเองไปก่อนค่ะ เราไม่ต้องไปให้ค่าเขาเยอะนะคะ เพราะว่าฝอเขาก็เหมือนคนไทยเนี่ยค่ะ ฝอเขาก็เหมือนคนไทยนะคะ นิสัยอะไรก็เหมือนคนไทย มันก็คนนี่แหละค่ะ มันไม่ใช่เทวดาลงมาจากบนฟ้าเด้อค่ะ ไอ้ฝอนะคะ จะบอกให้พี่น้องได้รู้นะคะ ว่าพอเห็นฝรั่งนี่โอ้ยต้องทำดีกับมันอย่างนู้นอย่างนี้มันไม่ใช่นะคะ พี่น้อง ฝรั่งมันก็คือคนไทยเราเหมือนกัน บางทีมันนั่นกว่าคนไทยอีกนะคะ ฝรั่งนะคะ จะบอกให้นะคะ พี่น้อง ถ้าว่าอยากได้ฝอจริงๆก็ต้องไปพัทยา ไปหัวหิน ไปภูเก็ต อะไรแบบนี้นะจ๊ะ ตรงที่ว่ามีฝออยู่นะคะ พี่น้องไปเลยค่ะ ไม่ต้องกลัวนะคะ พี่น้อง เพราะว่าถ้าเราอยากได้จริงๆเราไม่ต้องกลัวค่ะ เราจะไปทำงานแถวภูเก็ตอะไรก่อนก็ได้นะคะ หรือว่าไปทำงานที่พัทยาอะไรแบบนี้นะคะ อยู่ๆไปค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเราก็รู้จักคนนู้นคนนี้เองค่ะ เราคือว่าเราไม่ต้องไปกลัวอย่างโน้นอย่างนี้นะคะ พี่น้อง ถ้าเรารักจะเดินสายฝอเราก็ต้องเดินสายฝอนะคะ พี่น้อง ไอ้ฝรั่งเดี๋ยวนี้คนที่ดีจริงๆมันก็หายากนะคะ คนที่ว่าเขาอยากจะมาอยู่กับเรามาแต่งงานกับเราอะไรแบบนี้นะคะ มันก็หายากนะคะ พี่น้อง มันไม่เหมือนสมัยก่อนแล้วค่ะ เพราะว่าฝอเดี๋ยวนี้เขาก็ดูผู้หญิงเลือกผู้หญิงไทยเหมือนกันนะคะ มันจะหาคนที่ว่าฝรั่งที่เกษียณแล้วอ่ะเขาจะหาคนที่ว่ามีบ้านมีรถ มีบ้านพร้อมรถพร้อมอะไรแบบนี้นะคะ มันก็อยากสบายเหมือนกันนะคะพี่น้อง มันก็เหมือนเราเนี่ยค่ะ พี่น้อง มันก็เหมือนเราเนี่ยค่ะ อย่างเราเราก็อยากสบายไปหาฝอนะ แต่ว่าอย่าคิดนะคะว่าได้ผัวฝรั่งแล้วจะสบาย มันก็ไม่ทุกคนหรอกค่ะ พี่น้อง มันไม่ทุกคนนะคะ ขอบอกตรงนี้เลยค่ะว่าไม่ใช่ทุกคนค่ะ ที่ว่าเขาจะมาเปย์เงินเราเขาจะมาใช้หนี้สินแทนเราอะไรอย่างนู้น มันน้อยค่ะ พี่น้องมันน้อยมากๆ น้อยจนไม่รู้จะน้อยยังไงนะคะพี่น้องเว้นแต่คนโชคดีดวงดีจริงๆ เขาถึงจะ เขารวยอะไรแบบนี้นะจ๊ะเขาถึงจะมาช่วยเหลือเรานะคะ พี่น้อง เพราะฝรั่งเขาก็หาเช้ากินค่ำค่ะ พอเช้ามาเขาก็ต้องไปทำงาน เย็นมาก็กลับบ้านนะคะ ท่ามกลางหิมะอะไรแบบนี้นะคะ พี่น้องมันก็ หลายอย่างนะคะ เดี๋ยวนี้ค่ะ เสียงจะดังนิดนึงนะคะ พี่น้องเพราะว่าเสียงรถเขามาทำถนนนะคะ เนี่ยนาดาจะทำคลิปก็แสนจะยากค่ะ พี่น้อง เพราะว่ามันทำถนนมันยังไม่เสร็จดีนะคะ แล้วก็เนี่ยนาดาก็อยากจะมาพูดเตือนให้พี่น้องให้รู้นะคะว่า อยากที่ว่าอยากเดินสายฝอจะต้องทำยังไงค่ะ ก็ต้องไปแหล่งที่มีฝรั่งนะคะ พี่น้องพัทยาภูเก็ตหัวหิน หรือว่าในเว็บลงเว็บไซต์ แต่ก็ต้องดูดีๆนะคะ ไม่ว่าเว็บไซต์ หัวหินพัทยาเราก็ต้องดูดีๆนะคะ ว่าเป็นฝอแบบไหนอะไรแบบไหนอย่างนี้นะคะ พี่น้อง แต่ทำไปทำมานะคะ ก็แล้วแต่โชควาสนาของเรานะคะ พี่น้องว่าเราจะได้แบบไหน ค่ะ ถ้าเราไปอยู่ประเทศเขาแล้ว ประเทศเขามันหนาวเย็นมีหิมะ เราจะอยู่กับเขาได้อีกไหมเพราะว่าประเทศไทยเราอบอุ่นประเทศไทยเราเป็นประเทศที่ร้อนนะคะ ถ้าเราไปอยู่โน้นทั้งหนาวทั้งเย็นพี่น้องเอ้ยมันหนาวเข้ากระดูกนะคะ จะกินจะอะไรมันก็ยุ่งยากนะคะ พี่น้องเราก็ต้องไปซื้อร้านเอเชียนะคะ ที่มีทางร้านเอเชียนะคะ ของกระแพงนะคะ พี่น้องทางนู้นนะคะ ประเทศไทยเรานี้อยากกินอะไร 24 ชั่วโมงนะคะ เพราะประเทศไทยเรามีเซเว่นอะไรแบบนี้ 24 ชั่วโมงนะคะ พี่น้อง นั่นแหละค่ะ ที่คนอยากเดินสายฝอว่าจะต้องทำยังไงอะไรแบบนี้นะจ๊ะ จะให้คนอื่นมาหาให้เรา มันเป็นไปไม่ได้แน่นอนค่ะ พี่น้องเอ้ย เป็นไปไม่ได้ค่ะ ไม่มีใครหาให้ใครได้หรอกค่ะ เดี๋ยวนี้ค่ะ หามาแล้วเขาไม่ถูกสเปคกับเรา เราไม่ถูกสเปคกับเขา มันก็ไปกันไม่ได้ใช่ไหมพี่น้อง มันไปกันไม่ได้หรอกค่ะ ถ้าว่ามันไม่ถูกสเปคกันนะคะ ไปเลยค่ะพี่น้องเอ้ยถ้าว่าอยากได้สายฝอนะคะ ไม่ต้องกลัวค่ะ เดินหน้าลุยเลยค่ะพี่น้อง ถ้าอยากได้สายฝอเผื่อดวงเราดีเราก็ได้ฝอที่ดีเขารับเลี้ยงเรานะคะ แต่อย่างที่นาดาบอกนะคะว่าฝอเดี๋ยวนี้เขาก็ดูเราเหมือนกันค่ะว่าเรามีอะไรบ้างอะไรบ้าง มันก็อยากสบายเหมือนเราเนี่ยค่ะ พี่น้องมันก็หวังจะมาเกาะเราเหมือนกันไม่ใช่ว่าเราจะไปเกาะแต่มันเด้อนี่จะพูดเรื่องจริงเด้อพี่น้องเด้อมันเราก็อยากเกาะมันมันก็อยากเกาะเราเหมือนกันนะคะฝรั่งนะคะมันก็ดูเราเหมือนกันนะคะพี่น้องฝรั่งยิ่งฝรั่งสมัยนี้นะคะ มันไม่เหมือนฝรั่งสมัยก่อนค่ะ สมัยก่อนนี่ว่า มันมาเปยเราอะไรแบบนู้นแบบนี้นะจ๊ะฝรั่งสมัยก่อนมาซื้อที่ดินให้ซื้อนาให้ซื้อบ้านซื้อรถให้ค่ะ แต่ฝรั่งเดี๋ยวนี้จนจะมาซื้อบ้านซื้อรถให้เราแบบนี้มันหายากแล้วค่ะพี่น้อง เพราะว่าเศรษฐกิจมันก็แบบนี้นะคะ เป็นกันทั่วโลกนะคะ พี่น้องมันก็ทุกที่นะคะ พี่น้องเดี๋ยวนี้นะคะ นั่นแหละนาดาก็เลยอยากจะมาพูดให้พี่น้องฟังนะคะ ถ้าว่าใครที่อยากเดินสายฝอนะคะ ถ้าอยากเดินสายฝอก็ต้องไปอย่างนี้นะคะ พี่น้องโอ้ยฝอมันก็เหมือนคนไทยนะคะ เนี่ยนาดาก็มาพูดคุยกับพี่น้องนะคะเพราะนาดาก็อยู่บ้านอะไรแบบนี้นะจ๊ะเสียงนกเสียงกาเสียงไก่ไปค่ะ เพราะว่านาดาก็อยู่คนเดียวนะคะ เพราะว่าแฟนนาดาก็บินกลับประเทศไปแล้วค่ะ ก็อยู่คนเดียวอะไรแบบนี้จ้ะพี่น้องเอ้ยรักทางไกลมันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียนะคะพี่น้อง เดี๋ยวคลิปหน้านาดาก็ <coughs> จะมาพูดเรื่อง <coughs> รักทางไกลดีไหมอะไรไหมเราเขาอยู่ประเทศเขาเราอยู่ประเทศเรานี่เป็นยังไงบ้างอะไรนะคะพี่น้องคลิปนี้นาดาก็ขอจบลงแค่นี้ก่อนนะคะพี่น้อง
เพราะว่านาดาก็ไม่ได้ไปอยู่กับแฟนนาดานะคะที่ต่างประเทศนะคะ ว่ามันเป็นยังไงนะคะ ระหว่างนาดาอยู่ไทยแฟนอยู่ต่างประเทศอย่างนี้นะคะ เหมือนรักทางไกลนะคะ พี่น้องรักทางไกลนะคะ รักทางไกลมันก็อีกแบบนะคะ เพราะว่าเราแยกกันอยู่คนละที่ค่ะ เวลาเขากลับประเทศเขาอะไรแบบนี้นะคะ เราก็ต้องอยู่ประเทศไทยคนเดียวอะไรแบบนี้นะคะ มันจะเป็นยังไงนะคะ เพราะว่าตอนนี้นาดาก็ชินแล้วนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้านาดาก็จะมาพูดให้พี่น้องได้ฟังกันนะคะว่า รักทางไกลเป็นยังไงอะไรแบบนี้นะจ๊ะ เพราะว่ามันไกลกันมากนะคะพี่น้อง เพราะว่ามันตั้ง 13,000 กว่ากิโลนะคะ ประเทศไทยไปเนเธอร์แลนด์นะคะ 12,000 13,000 กิโลอะไรแบบนี้นะคะพี่น้อง คือว่ามันไกลมากๆนะคะ ถ้าว่าเราอยู่ใกล้ๆ อยู่อย่างสิงคโปร์ อยู่ประเทศใกล้เคียงอะไรแบบนี้เราก็ไม่เท่าไหร่นะคะพี่น้อง แต่นี่เราคือว่าเราอยู่มันไกลเกินนะคะ แล้วอีกอย่างนั่งเครื่องบินก็หลายชั่วโมงนะคะพี่น้อง หลายชั่วโมงมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเราทางไกลนะคะพี่น้อง มันหลายชั่วโมงค่ะไปนะคะ มันก็ยุ่งยากนะคะพี่น้อง อีกอย่างเราก็อายุเยอะด้วยล่ะค่ะ ไปไปมามามันก็ไม่สนุกนะคะ นั่นแหละค่ะ คลิปนี้นาดาก็ขอจบลงแค่นี้ก่อนนะคะพี่น้อง ก็ต้องขอบคุณพี่น้องทุกๆท่านเลยนะคะที่เข้ามาติดตามนาดานะคะ นาดามีอะไรนาดาก็จะมาเล่าประสบการณ์ให้พี่น้องได้ฟังนะคะว่าเป็นมายังไงอะไรแบบนี้นะคะ ชีวิตมันก็ไม่ได้โรยด้วยดอกกุหลาบทุกคนนะคะพี่น้อง ค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะพี่น้อง ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามนาดาค่ะ